แซ่บ
โชว์นาฬิกาให้ป้าลุงดูสิ ไหนนาฬิกาสวยอุ้ยอย่าไปเก่าไปกัดเลยดิโอ้โชว์สอยเนี่ยโชว์สอย ไหนสอยไหนสอย
ใช่ใช่
ไหนสอย
ใช่
ยังไปเตะเตะเตะอันนี้แม่
ไม่
เปิดภาพมา อยู่กับเด็กๆค่ะ สวัสดีเด้อป้าลุง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศ ไอติมมายืนนี่ลูก มายืนนี่มาสวัสดีป้าลุงพร้อมกันกับพี่วันอ้าวหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
เออ
มายืนใกล้ๆนี่มายืนใกล้ๆพี่วันแล้วเร็ว มาเร็วลูก
อ่าเนี่ย โดนโดนเส้นดิโดนเส้น
สวัสดีเด้ อ เอฟ ซี ป้าลุงตั้งแต่หลังปีใหม่ก็คือบ่ได้ลงคลิปเลยเนาะค่ะเนาะแม่น้องไอติมกะ จักยากอีหยังเนาะขึ้นไปกรุงเทพกะ สิยากยากก็เลยบ่ได้ลงคลิป ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ไอติม ป้าลุงเขาคิดถึงนี่มาเร็วๆแม่น้องไอติมอ่ะกลับมาบ้านวังฮอดมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ กลับมาเลือกตั้งพี่น้องมื้อนี้ก็วันที่หนึ่งเนาะสวัสดีอ่า เดือนใหม่นำเด้อป้าลุง ว้าวติมกินไร <laughs> ติมกินไรอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง รอลูกอร่อยไหม อร่อยไหม
ขอหน่อยขอหน่อยจริง ไม่ไม่เขียวเขียว
อายกับน้อง
อ่า
<laughs>
เวียนไหล
อายกับน้อง
เวียนไหล
มื้อนี้กับว่าท่านได้กำลังอาบน้ำแล้วเนาะคะเนาะ สวัสดีเด้อป้าลุงทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศเนาะสวัสดีอีกเทื่อเนาะพี่น้องแม่น้องไอติมก็กำลังแต่งโตแล้วเนาะค่ะเนาะบ่ทันได้ออกไป ใส่สิทธิ์ใส่เสียงอยู่เนาะเป็นหน้าเลือกนายกเนาะพี่น้องเนาะ เลือกนายกจังหวัด เลือกนายกเลือกสจ ไปเลือกตั้งแล้วบ่ ไปตอนใด ไปนำเด้อ <laughs> หา หาหมู่หาพวกไปนะพี่น้องเนาะ ไอติมอ้วน มื้อนี้สิเมมีเมนูอิหยังกินแหน่น้อพี่น้อง ปิ้งไก่บ่ปิ้งไก่กับ หมูกระทะดีบ่ คืนฮอด เอฟ ซี ซุคนเนาะค่ะแต่ว่าแม่น้องไอติมหากบ่ได้มีโอกาสแบบว่าสิแบบว่าพอถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนั่นนะมันแบบพอกระเทินนะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งตั้งแต่คลิปไปขุดกระปูพุ่นล่ะพี่น้อง ติมมามาทักทายป้าลุงหน่อยแล้วมึงลงมา แดดพี่น้องมื้อเช้าหนาวอยู่มาฮอด อึ๊บตักกล่องก่อน ไปได้อีหยังมาถอยถอยถอย มานี่เดี๋ยวเอาไปติมคิดถึงป้าลุงไหม
สวัสดีครับวันนี้ตอนนี้พี่เลิฟยังไม่มานะ
นี่นี่มาเข้ากล้องนี่นี่เขาเข้ากล้องกันเมื่อเช้าเพิ่นเล่นโอ๊ย
ป้อม ป้อม
โอ้ยแห้งหลายค่ะ เมื่อเช้าเพิ่นแล่นนั่นแล่นเล่นนะพี่น้องใช้เบิ่งทางนี้บอกป้าลุงเบิ่ง แล่นล่มพี่น้องอันไปตำมันตะแขนมีตะปูไข่ได้บ่สัวเอาตา อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ไอติมจ้าป้าลูกสบายดีก่อนสบายดียังไงเอาสบายดีก่อน
สวัสดีครับ
สบายดีก่อนอ่ะพี่บันเขาสบายดีแล้วไอติมสบายดี สบายดี สบายดีป้าลุง ฟังไทยฟังลาวเด้อ พี่เลิฟเขายังอย่าพี่เลิฟเขายังอาบน้ำไม่เสร็จเลย ดูดู
อาบน้ำไม่เสร็จเลย
พี่เลิฟเขาทำอะไรทำไมนานจัง
เขา
อาบน้ำแช่น้ำอุ่นอยู่มันหนาว
เขา
แช่ออนเซ็นเหรอ
เขาเล่น
ติมไปเที่ยวลาวไหมมานี่มานี่
ไปลาวไหม
ไปเที่ยวลาวไปเร็วๆ
หนึ่งสีรอก่อนอาบน้ำรอ
อะตึงตึ๊ดจึงตึ๊ดจึงตึ๊ดจึง
น้อย น้อย
อ้าว อะไร อยู่ดีๆก็จะร้องไห้
เดี๋ยวจะพาไปร้านสางเสม
เย้
ข้อหารอนาน
<laughs>
ร้านใส่สี
Baby shark ชื่อชื่อดืดดืดอะ baby shark ชื่อชื่อดืดดืดนี่ล่ะย้อนมันย้อนมันแล่นจังซี่ล่ะมันจังล้มอยู่น่ะบ่ฮู้จักอยู่ซื่อๆบ่เคยย่าง อะ baby shark ชื่อชื่อดืดดืดอะ baby shark ชื่อชื่อดืดดืดอะ baby shark Mommy shark ชื่อชื่อดืดดืดฮะ mommy shark ชื่อชื่อดืดดืดฮะ mommy shark ชื่อชื่อดืดดืด mommy shark ไหนเรียกพ่อก่อนพ่อชื่ออะไร
นี่ดิ
แม่ชื่ออะไร
ป้า
แม่อ้อย โอ้ยติ๋มวิ่งไม่รู้จัก
โอ้ยโอ้ย
เอออ้อยอ้อย เฉยๆเขาจะ
ซ่อมจักรยานอยู่
อืม
ซ่อมยังไงอ่ะไม่เคยซ่อม
อย่าไม่เอาเอามาให้แม่มานั่งลงดีๆ กินนมไหม
แซ่บ
โชว์นาฬิกาให้ป้าลุงดูสิ ไหนนาฬิกาสวยอุ้ยอย่าไปเก่าไปกัดเลยดิ โอ้โซ่สอยเนี่ยโซ่สอย ไหนสอยไหนสอย
ใช่
ไหนสอย
ใช่
นี่ไปเตะเตะเตะอันนี้แม่
ไม่
ไหนนาฬิกา
นี่
นาฬิกานี่ป้าลุงในในหัวหัวนี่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 พี่พี่น้องนี่มันยุบแล้วได้ ตอนแรกนี่เคยแบบเริ่มเสร็จยังเขาถ่ายคลิปกันแล้ว แม่ชื่ออะไร แม่แม่ออย
ไอ้
พ่ออะไร พ่ออะไร พ่อที พ่อที อืมเหนียง น้องอินเตอร์เรียกน้องอินเตอร์ดิ อุ้ยพูดดีๆสิ นั่งก็นั่งดีๆสิโอ๊ย นี่มาขี่จักรยานนี่นั่งลงนี่ ฮะ ไม่หน่อยติ้มสาผมผมก็ยังทันแหงโอ๊ย กินไหมเนี่ยอุ้ย กินกินไหมเนี่ยอร่อยนะ ค่ะแบบว่า ถ่ายคลิปเด็กหน่อย แซวๆกันแน่ YouTube บ่ให้ลงเอ้ย YouTube บ่ให้คอมเมนต์ อ่ะเบิ่งคลิปนี้ YouTube ให้คอมเมนต์บ่
ไม่แม่แม่
เดี๋ยวมาสิเดี๋ยวมาหาแม่นะ ลงมานั่งนี่มา ทำยังไง
จ้า
จ้าสองมือสิ
จ้า
แม่ออย
พี่ไอ้
พ่อที
พี่
พ่อ
ห้า
พ่อที
ไอ้นี่
โอ้ย มึงบอกว่าท่านใด สอง
วัน
เนี่ยไปเลยบ่
ไปเลยไปป่าเสียวไปหน้า
อืมอืม
เพราะว่าข่อยก็อยู่ที่หมู่คนละหมู่อยู่แล้วเนาะ
เออ
ใจ
นู่นมีคนเอาน้องน้องฟ้า มาเอาน้องเนี่ยไปเลือกตังค์แป๊บนึง
ไอ้ที่มันเลือกหูสิบเอ็ดอี
เออมันคนละหมู่
คนละหมู่
น้องฟ้า
เนี่ยไปไปส่งมัน แม่
ไปคนเดียวบ่
ไป ไปคนเดียว
น้องฟ้าเนี่ยเออน้องฟ้าอ่ะ
แต่ตอนนั้นเราไปเหลือกแล้ว
ตัวเสร็จยัง
นี่ยังอ่ะ จะซื้อมันแต่ใส่
ยายกระเป๋าเขาไปเก็บเลย ไปเอากระเป๋าน้องออยมาพี่วัน
มันต้องกลับเมื่อไรมัน วันที่สี่ ก็บอกเลย
พี่วันพี่วัน
ก็บอกเลยทิมบอก
อืม ไปเอากระเป๋ากับยายมากระเป๋าน้องออยบัตรประชาชนอยู่ในนั้น ฮะ บอน่าอยู่นี่แหละเลือกตั้งแล้วก็อยู่นี่แหละ อยากไปอยู่
ไปละบ่ยายหนู
ไปแล้ว
เดี๋ยว
ไม่ได้มาคุยกับใคร
ยายนูไปแล้วเหรอ ยายนูไปแล้วเหรอยายนูน่ะ
เมื่อที่จะไปเหลือกตังค์กับพี่น้อง
ไปละบ่
หาคนเอาลูกอยู่
ไปเลือกแล้วบ่นี่
ยัง
ว่าสิบ่ไปง่ายว่าสิไปจักบ่ายสองมันหัก
คุณว่าสิไป
สิไปธุระ
บ่ายสาม
มันไปไปไปหน้ารถมาก่อนบ่ไปหดสวน
เออไปยังผูก
บ่ายบ่ายจะค่อยสิมา
ก็ปิดหาโมง
จังซั่นบ่อ้อย
อืมเขาปิดสี่โมง
แล้วก็จะ
ยังไงก็ได้
เดี๋ยวไปหดสวนก่อนซั่น
อืม
จัดปะเตต้าไปหดสวนก่อนปะ
บ่ได้เบิดเวลาง่ายดอก
เนาะ
เออ
ไปหดสวนเสียบน้ำหดสวนก่อนไปนอนจักตื่น
บ่ายสามค่อยมา
เออ
ให้ไปโอ้ยคือฝ่าเอารถไป
นี่ได้รถไม่ป่าก็มีตัว
ซื้อกาแฟพี่กุญแจปะ
แจ้ก็อยู่หน้ารถนั่นละ
เสียไปแล้วมันบอก
บ่มันถิ่มอยู่ในตะกร้ารถ
จะไปซื้อกาแฟเพื่อน
แต่จะบ่สิเอารถไหนไปเบิ่งก่อน
อยู่วัน ว่าไปก่อนสิเพื่อสิได้
มันจิกัดกระเพาะไดอ้วน
นอเอาก่อน
คิดว่าเทียอาไว้กินอะไรก็มาเท
อืม
สิอาไว้
หายคุณตา
บ่เออเขาบ่มาอันนี้ดอกเขาเบิดอันนี้แล้ว
อ้วนพอแล้วโอ้ยเปื้อนหมดแล้ว
เสียบน้ำพดบักพริกก่อน
ไม่เอาเลย ลุกออกลุกออก ลุกออกไปล้างเลย ขอโทษก่อน ขอโทษก่อน ขอโทษ
ตัดคือกันเลย
ใครทำ อ่ะกินดีๆอ่ะถ้าจะกิน นั่งดีๆไปนั่งลง
เบิ่งละตีมหันมาเบิ่ง
ไปนั่งลง เออมันไข้มันไข้แน่เหรอ
หันหน้ามานี่ก่อน เออมันลงอยู่ตัวนี้
อืม
มันลงแล้วที่แบบมันก็โน่
ยายบอกสวัสดีพี่น้องฟังลาวฟังไทยนะ
สวัสดีค่ะ
อืม ทีมงานกันกำลังรอหลานสาวสิไปเลือกตั้ง
ไปขอพูดเด้อ
เออกับยายลี่กันยังทันไปยายลี่สวัสดีค่ะนะ
สวัสดีค่ะ
อืมสวัสดีวันเลือกตั้งนะคะ
ท่านพี่น้องทั้งพังลาวพังไทย
อืม
พี่น้องลาว
สวัสดีจ้าพี่น้องฟังไทยฟังลาวที่
ฉันมีพี่น้องลาวด้วย
อืม
ขึ้นฮอดทุกคนบายดีจ้าบายด
เอีอ
นี่อันนี้เอาเสือ
อยู่ดีมีแห้งจ้า เอาเสือไอ้นาม่านประคบน้ำแข็ง
โอ้แพงเธอได้เสือแต่แพงของของของ
มา
เสือทับทิมสื่อ
โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยว
แต่ว่าแพงอยู่ในตัวนุ่งมันได้สี่ร้อยกว่า
เดี๋ยวคลิปนี้แม่น้องไอติมสิขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวสิไปเลือกตั้งละกะสิมีเมนูหยังเนาะมื้อนี้เนาะ
เดี๋ยวสิ
ไปลงน้องกินป้าสา
เดี๋ยวสิเก็บอัน
พ่อใหญ่จอย
เดี๋ยวสิเก็บของหัวเหลืองเข้ามา
อืม
นี่แหละผู้หญิงนี่แหละเพียงแอวนี่
ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
น้ำเพียงแอวเนี่ยเขาติดดังลงก็ได้ตัว
เอามันบกหรอวะ
ค่ะพี่น้องก็สั่งคลิปนี้แม่น้อยติมขอตัวลาไปก่อนเด้อนะคะ
ตัวน้อยๆก็มีตัวใหญ่ๆก็มี
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้อยติมคือเก่านะคะ
เดี๋ยวสิเลี้ยงหัวอาหารให้เขาให้มันใหญ่
มาพอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้ว
เลี้ยงมันใหญ่หรือเลี้ยงให้มันตาย
สวัสดีค่ะ
บ่
ถึงเวลาเลี้ยงมันก็ถึงเวลาใหญ่มันก็ใหญ่